สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟูโซ่ Dump Truck and Excavator วันนี้ยังอยู่กับ Cat สามหนึ่งสาม D ทู gc นะครับ โดนลุมนะวันนี้ รถดัมมาเยอะนะครับ ตักไม่ได้หยุดแน่นอนครับ เยอะ เยอะ วันนี้เอาดินไปถมข้างนอกนะครับ รถวิ่ง ประมาณเจ็ดคันนะครับ เต็มแล้วครับ ปล่อยตัวแล้ว ขึ้นทางชันแล้วครับ มาดูต่อ บ่าวเต้สายจวดนะครับ ตอนนี้รถดัมเข้ามาแล้วสี่คันนะครับ กำลังตามมาอีก แคทสามหนึ่งสามนี่ แขนยาวนั่นนี่ รู้สึกว่าจะยาวอยู่ บุ้งกีของแคทเนี่ยครับ เรื่องอุ้มดินนี่ ต้องยกให้เลยครับ อุ้มดินได้ดี นี่นะครับ นะครับบ่าวเต้สายจวด ออกตัวกระดกเลยครับ ไปแล้ว เข้ามาครับ ข้างบนกำลังวิ่งมาอีก สองคันนะครับ คันนี้บ่าว F สายนิ่มครับกับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ Max Talk นะครับ กระบะโชคชัยนะครับ กระบะใหญ่ครับยาว ตัวนี้ สี่เมตรสองนะครับความยาว ในห้างมาคุมงานเองครับ บัญชาการเองเลยครับตอนนี้ งานเร่งครับตอนนี้ เร่งจะเก็บงานให้เสร็จ บอกรถไถแม่ แล่นเข้ามาให้ยัง <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ เริ่มเข้ามาแล้ว คันนี้ทหารผันสายเอวอ่อนครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้ทหารผันมาฮอดแล้วครับ <laughs> <laughs> ทหารผันสายอ่อนครับมาแล้ว วันนี้ย้ายบ่อนะครับ มาลุมทางงานบ้านหินขาวเนี่ยครับ โอ้ยาวเลยครับคิว ติดติดคิวแล้วครับ เอาละ ไป ทหารบอยเข้ามาแล้วครับเนี่ย โอ้ยาวเลย ตักไม่ได้หยุดเลยครับแคท ต่อเนื่องยาวๆเลยครับ ครับทหารบอย เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ คันนี้เข้ามาแล้วครับตีเล็กสายจวด เท่าแก่น้อยครับ ไม่ได้หยุดพักเลยครับ เจอศึกหนักวันนี้ ตอนนี้โดนลุมหกคันอยู่นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ